เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของเสือสมิง ที่ยังไม่เคยมีการเผยแพร่ทางสาธารณะมาก่อน ทางเราจึงได้นำมาเรียบเรียงใหม่และเล่าสู่กันฟัง เรื่องของพรานล่าสัตว์ในสมัยก่อนก็เหมือนเหมือนกับคนทั่วไป ที่มีทั้งล่าสัตว์เพื่อการยังชีพ และการล่าสัตว์เพื่อความบันเทิง คนที่ล่าเพื่อการยังชีพจะมีความสัตย์ต่ออาชีพของตนเป็นอย่างมากและมีคติประจำตัวมากมาย อย่างเช่นไม่ล่าสัตว์ท้องแก่แม่ลูกอ่อน สัตว์ที่ยังไม่โตเต็มวัย หรือสัตว์ล่าต้องกินเนื้อได้ ไม่ใช่ใช้ประโยชน์เพียงแค่เขี้ยวเขาหรือว่างาเท่านั้น เห็นคุณค่าของการกระจายพันธุ์ของสัตว์ จะได้มีไว้ให้ล่าเป็นอาหารจนชั่วลูกชั่วหลาน พรานจำพวกที่ล่าเพื่อความบันเทิงนั้น มักเป็นที่รังเกียจแก่พรานท้องถิ่นทั่วไป จะแกล้งยิงทิ้งเสียก็ไม่อยากจะทำ เพราะไม่ใช่วิสัย แต่พรานพวกนี้ก็มักจะพบจุดจบไม่ค่อยจะสำราญเหมือนกับการกระทำมากนัก ส่วนมากก็ถูกสัตว์เล่นงานเอาถึงตายเช่นกัน อย่างเช่นหมู่บ้านที่อยู่ตามริมผืนป่าแก่งกระจาน ตามที่เจ้าของเรื่องได้เล่าให้ฟัง ว่าหมู่บ้านของแกสมัยรุ่นปู่รุ่นย่า มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์กันทั้งนั้นยังชีพด้วยเนื้อสัตว์และพืชผักตามป่าเขาเป็นหลัก การทำไร่นายังไม่มีมากนัก เนื่องจากว่ามีแต่ผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่ราบลุ่มจะปลูกข้าวนั้นหายาก ทำไร่ก็พอแค่เอาไว้กินในครอบครัวเท่านั้น ยังไม่มีการขาย ผลผลิตใดๆ เพราะยังไม่มีการทำเป็นการค้าเกิดขึ้น อยากกินอยากได้อะไรก็แลกเปลี่ยนกันเอาตามสิ่งของที่ตนพึงมีเท่านั้น การที่มีพรานบางส่วนในแถบนั้น ร่วมกับพรานต่างถิ่นหรือพรานในเมืองอีกสิบห้าคน พากันเข้าไปล่าสัตว์ตั้งที่พักเพื่อแสวงหาความบันเทิงในป่า โดยมีผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายในเมืองได้เที่ยวได้ล่าสัตว์เป็นประสบการณ์ ฝ่ายพรานบ้านได้เงินทองสินไหมเป็นค่าจ้าง เหล้ายาบุหรี่นอกมีให้สูบ ให้กระดกกันแบบไม่อั้น จึงเกิดเป็นอาชีพใหม่ไป อาชีพที่ไม่ใช่แค่พรานท้องถิ่นเท่านั้น ชาวบ้านแถบชายป่าก็ล้วนรังเกียจไม่แพ้กัน สาปแช่งให้คนพวกนี้วิบัติในเร็ววัน เหมือนคำสาปแช่งที่มีมาอย่างต่อเนื่องจะเริ่มส่งผล จากการพูดกันปากต่อปากทำให้พรานที่มีทั้งฝีมือและวิชาอาคมบางคนเห็นแก่ลาภทรัพย์สินเงินทอง พาคนต่างถิ่นเข้ามาทำลายแหล่งหากินของตนเองมากขึ้นจนล่วงเลยเข้าไปถึงขั้นอวดโชว์ของดีที่มีอยู่ให้คนต่างถิ่นได้รู้ได้เห็นเป็นขวัญตาไปด้วยอย่างเช่นพรานวัยกลางคนที่มีวิชาอาคมมากกว่าใคร อย่างพรานเหลือ ได้โชว์ในสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจมากกว่าใครเพื่อนคือการให้ทุกคนปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เพื่อความปลอดภัยเสียก่อนแล้วใช้อาคมแปลงร่างเป็นเสือไปต่อหน้าต่อตาของพรานทั้งหลาย และผู้ที่ไปด้วยกัน ต่างก็พากันตื่นเต้นและตกใจสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนในชีวิตหลังจากที่เยื้องย่างอวดโชว์อยู่ประมาณสักสิบนาทีก็กลับคืนร่างเป็นคนดังเดิมหลังจากสร้างความตื่นตาตื่นใจได้แค่นั้นยังไม่พอพรานเหลือ ยังพาพรรคพวกเดินลึกเข้าไปในป่าเพื่อจะใช้วิชาเสือโชว์การล่าเหยื่อให้กับคนพวกนั้นได้ชมอีกโดยเมื่อเดินทางเข้าไปถึงป่าลึกเป็นที่พอใจแล้วก็สั่งให้ทุกคนรออยู่บนต้นไม้เช่นเดิม แล้วก็ใช้วิชาแปลงเป็นเสือพุ่งทะยานออกไปทันที ล่าสัตว์และลากเอากลับมากองไว้ให้ดูโดยมีทั้งหมูป่าและกระจงกระต่ายหลายตัวและอีกสองตัวที่สร้างความฉงนให้กับคนพวกนั้นเป็นอย่างมาก นั่นก็คือลูกเสือที่มีขนาดใหญ่กว่าแมวเล็กน้อยที่ถูกกัดคอจนตายทั้งคู่ หลังเห็นว่าคงจะพอใจกับผู้ที่เห็นแล้วก็ได้คืนร่างเป็นคนอีกครั้งเรียกทุกคนลงมาแบกเอาเหยื่อกลับไปทำอาหารที่เต็นท์พักโดยทิ้งซากลูกเสือสองตัวเอาไว้ที่นั่นเพราะไม่มีใครอยากจะกินเนื้อเสือมากนักหลังจากนำเอาหมูป่ากระจงและกระต่ายหลายตัวกลับมาทำอาหารก็พากันดื่มกินร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน ป่าที่เคยเงียบสงบ ก็คึกครื้นไปด้วยเสียงปาร์ตี้เล็กๆของคนเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น สัตว์ป่าพากันนิ่งเงียบหลบซ่อนเพราะความหวาดกลัวและตื่นตกใจเสียงดัง ในค่ำคืนที่แสงจันทร์เพียงครึ่งดวงแต่ก็สาดส่องพอให้เห็นได้ถนัดตาหลังจากปาร์ตี้เล็กๆค่อยๆเงียบสงบลงคนพวกนั้นก็พากันหลับไหลไปทีละคนสองคน แม้แต่พรานที่มีความชำนาญป่าหลายคนกลับทำตัวตกอยู่ในความประมาท ที่ลืมแม้จะคิดว่าอันตรายใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้น แม่เสือกำลังเยื้องย่างเข้ามาใกล้ด้วยความเคียดแค้นเต็มหัวอก เต็นท์ใหญ่สองเต็นท์พรานท้องถิ่นสี่คน และพรานหรือนักเดินป่าจากในเมืองอีกสิบห้าคน รวมแล้วก็สิบเก้าคนรวมอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆ ต่างก็เมาไม้หลับไหลกันละเกะละกะ ประมาณสักตีสอง ก็มีเสียงแหกปากร้องของคนที่อยู่ด้านนอกสุด เป็นพรานท้องถิ่นคนหนึ่งในสี่คน ดังโหยหวนด้วยความเจ็บปวด จากคมเขี้ยวและกรงเล็บของแม่เสือตัวนั้น พาเอาทุกคนตะเกียกตะกายลุกวิ่งหนีกันสุดชีวิต คงเหลือแต่พรานเสือสมิงคนที่ฆ่าลูกเสือตาย ยังยืนจังกล้าท้าทายมัจจุราชอยู่อย่างไม่หวั่นเกรง มั่นใจในวิชาอาคมของตนเองเหลือขนานับ แม่เสือก็คงจะจำกลิ่นที่ซากลูกน้อยได้อย่างแม่นยำ ว่าเป็นคนนี้แหละที่ฆ่าลูกทั้งสองตายอย่างน่าอนาถ ทั้งๆที่ไม่เคยออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับใครแม้แต่ครั้งเดียว เสือพรานกับเสือป่า ก็ยืนจ้องตากันเพียงคู่เดียวเท่านั้น แล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ศัตรูทันที พวกที่เหลือก็วิ่งหนีและปีนขึ้นต้นไม้เพื่อความปลอดภัยกันหมดแล้ว ลุ้นระทึกกับการต่อสู้ที่ดุเดือด แบบไม่มีใครยอมใคร ระหว่างพรานเสือสมิงที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน และมีแม่เสือที่สุมมาด้วยความแค้น ถ้าเป็นพรานที่ขมังเวทด้วยกัน คงจะรู้ผลว่าอะไรเป็นอะไร เพราะเสือพรานหรือจะสู้พละกำลังมหาศาลของเสือป่าแท้ๆได้ เรี่ยวแรงที่ฮึกเหิมแต่แรกก็เริ่มหมดลง หันหัวจะหนีอยู่ล่ำไป แต่ก็ถูกงับคอสะบัดกลับมาฟัดไม่ยั้งเพียงแค่สามสี่ครั้ง ครั้งที่ห้าก็ทำได้เพียงหันหัวหนีและร้องด้วยความเจ็บปวด คลุกเคล้าไปกับฝุ่นและเลือดสดๆ ที่ไหลเอ่อเปียกชุ่มไปทั้งล่าง พวกที่ปีนขึ้นไปซ่อนบนต้นไม้แทบจะเมินหน้าหนี ความสยดสยองของร่างพรานที่กลับกลายเป็นคนอีกครั้ง ถูกกัดกระชากฉีกเนื้อออกมาจนแทบจะจำสภาพไม่ได้ กองอยู่ตรงหน้าแม่เสือเหมือนกับกองเศษเนื้อก็ไม่ปาน บางคนแทบจะคุมสติไม่อยู่ มือไม้สั่นไปหมด ความรู้สึกเหมือนกับว่าต้นไม้มันกำลังจะเตี้ยลงเตี้ยลงเรื่อยๆ แม่เสือยืนหอบมองเหยื่อด้วยความสาแก่ใจ แล้วก็ผละเดินเยื้องย่างไปอย่างช้าๆ จนหายลับเข้าป่าลึกไป คนหนีตายพวกนั้นกอดต้นไม้กันอยู่ยันสว่าง เมื่อเห็นว่าปลอดภัยดี แล้วก็รีบปีนลงแล้วทิ้งสัมภาระ รีบคว้าเอาแต่ปืนวิ่งหนีกันสุดชีวิต และเจอเข้ากับพวกที่ออกมาก่อน แต่หมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ระหว่างทาง รวมกลุ่มกันได้ก็รีบเดินหนีออกจากป่าด้วยความหวาดกลัว จนหลุดรอดมาถึงหมู่บ้าน ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป โดยไม่มีการพูดคุยกันอีก ชาวบ้านและพรานทั้งหลายก็ไม่ได้ใส่ใจคนพวกนี้อยู่แล้ว และคนพวกนั้นก็หายลับไปจากวงจรของป่าอย่างถาวร รวมทั้งพรานท้องถิ่นอีกสองคนที่หนีรอดกลับมาได้ ต่อมาพรานในหมู่บ้านจึงได้รู้ว่าที่คนพวกนั้นไม่โผล่มาอีกเพราะคงจะเจอดีเข้าแล้ว จากซากศพของพรานสองคนที่อยู่กลางป่า แต่คนที่มีสภาพยับเยินจนแทบจำไม่ได้นั้น ต่างก็จำกันได้อย่างแม่นยำว่าเป็นพรานที่เก่งทางวิชาอาคม และชอบจะโอ้อวดอยู่สม่ำเสมอ จนพบจุดจบแบบแทบจะเบือนหน้าหนี แต่สุดท้ายก็ต้องช่วยกันหาฟืนมาเผาศพกันอุจาตา และได้นำเอากระดูกกลับมาให้ญาติบำเพ็ญกุศล อโหสิกรรมให้แก่กัน ไม่อาฆาตโกรธเกลียดกันอีก